แล้วก็วันนี้ก็มีความต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกันสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมขังรอการระบายในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะคือยุคนี้จะบ่นอะไรก็ลำบากนะ บ่นไปต้องระแวงเฮ้ยทัวร์ลงหรือเปล่า นะฮะสถานการณ์ล่าสุดนะฮะในแฟนเพจหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสายด่วนจราจร ได้มีการอัปเดตนะฮะสถานการณ์ช่วงบ่ายในซอยสวนสน รามคำแหงหกสิบ คือจุดนี้เป็นประเด็นตลอดทั้งบ่ายเลยนะฮะ แล้วก็ล่าสุดมีพัฒนาการเพิ่มเติมนะฮะ พัฒนาการของเรื่องราว เนี่ยนี่คือสภาพในพื้นที่นะฮะ อันนี้ภาพจาก แฟนเพจหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสายด่วนจราจร ดูสภาพนะฮะ แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายทีนี้ นะฮะ สำนักระบายน้ำกทมร่วมกับสำนักงานเขตบางกะปิแล้วก็กองทัพบกฮะ เข้าช่วยเหลือประชาชน บริเวณหมู่บ้านสวนสนฮะ นะฮะก็ไม่พ้นมือทหารอีก
ค่ะ
นะฮะ กองทัพบกสำนักงานเขตสำนักระบายน้ำกทมร่วมกัน เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชน เร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนฮะหลังจากเป็นประเด็นดราม่ากันมาตลอดทั้งวัน นะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อบ่ายๆเย็นๆที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ในเพจสำรวจโลก หลังจากที่มีการโพสต์ภาพ ตรงจุดที่น้ำท่วมเมื่อสักครู่นี้แล้วก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปีไม่เคยท่วมเข้ามาในบ้าน กลายไปเป็นประเด็นดราม่าแล้วนี่คือที่เขาอัปเดตล่าสุดฮะ ในแฟนเพจสำรวจโลกเนี่ยได้มีการอัปเดตภาพสองภาพนะภาพเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ภาพนี้ กับภาพเมื่อ สอง สิงหาคม ก็คือวันนี้ฮะ
ค่ะ
อีกภาพหนึ่งนะเขาอัปเดตมาให้ดูเปรียบเทียบ ประเด็นก็คือ แอดมินแฟนเพจสำรวจโลกบอกว่า ทำไมต้องบอกว่าให้ตามหาเครื่องสูบน้ำ ในโพสต์ที่กลายเป็นประเด็นดราม่ากองเชียร์คุณชัชชาติเนี่ยไปโจมตีฮะ
ค่ะ
หาว่าเป็นเพจสลิมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เขาเนี่ยคือคนที่อยู่ในพื้นที่จริงเขาเลยโพสต์ภาพบ้านเขาให้ดูเลย ประเด็นคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่เคยท่วมขังถนนมันเคยแต่มันไม่นานมันก็ลด แล้วที่ไม่เคยเลยก็คือไม่เคยเข้ามาในบ้านเขาแบบนี้ นี่คือประเด็นที่แอดมินเนี่ยเขาไปโพสต์ แล้วเขายืนยันว่าคือความจริงไม่เคยเข้ามาในบ้านแบบนี้เลย เขาเลยต้องบอกว่าต้องตามหาเครื่องสูบน้ำ น้ำท่วมภายในบ้านสองครั้งห่างกันสิบสองวัน ดังในภาพ น้ำไม่เคยท่วมเข้ามาในบ้าน นานกว่ายี่สิบปีแล้วอย่างมากก็ท่วมถนนแล้วจะแห้งไวเพราะมีเครื่องสูบน้ำ คอยดันน้ำระบายออกทางคลองหลังหมู่บ้าน แอ่งกระทะบริเวณนี้เป็นแอ่งกระทะเวลาน้ำท่วมแน่นอนน้ำจะไม่ไหลไปไหนจะอยู่ในก้นแอ่งกระทะจึงต้องมีเครื่องสูบน้ำ เพื่อสูบเอาน้ำระบายออกไปคลองด้านหลังหมู่บ้าน แล้วที่บอกว่ายี่สิบปีไม่ท่วมเนี่ยคือไม่ท่วมเข้าบ้าน อาจจะท่วมบนถนนแต่ไม่นานแห้งเร็วเพราะมีเครื่องสูบน้ำ แล้วก็น้ำคลองไม่ได้ล้น น้ำคลองไม่ได้สูงจนล้นเข้ามาในหมู่บ้านเพราะมีคนไปโจมตีว่าเฮ้ยมันน้ำคลองมันล้นเข้ามานะวางยาอะไรกันหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะน้ำคลองมันมีเขื่อนดินที่สูงพอกั้นไม่ให้เข้ามานะแล้วก็เส้นทางการระบายรถแก้ปัญหาคือ การมีเครื่องสูบน้ำ เป็นที่มาของการตามหาเครื่องสูบน้ำ ในซอยรามคำแหงหกสิบ ซอยรามคำแหงหกสิบเป็นถนนระบายรถจากศรีนครินทร์ไปยังรามคำแหง หลีกเลี่ยง แยกลำสาลีไปมีนบุรี แล้วก็ความร่วมมือจากทุกฝ่ายหลังจากที่เล่ามา ไม่ไปกล่าวโทษผู้ว่าคนใดทั้งสิ้น การทำงานทุกงานมันต้องมีคนรับผิดชอบทำงานแต่ละส่วนเป็นความรับผิดชอบของแต่ละเขตนะฮะนี่เจ้าตัวยืนยันไม่ดราม่าไม่แบ่งพวกคนไทยด้วยกันไม่แบ่งสีเราคนไทยเหมือนกันจะแตกแยกทางความคิดไปทำไม แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและมีเหตุผล นะ นี่คือแอดมินเพจระบายออกมาครั้งใหญ่เลย เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นผู้ประสบเหตุก็ระบายไม่ได้นะ
ยุคนี้นะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้โกหกไง แต่ว่าติ่งคุณชัชชาติเนี่ยไปกล่าวหาว่าเขาโกหก
ค่ะ
เขาก็เลยเอาหลักฐานไม่ดูว่าเขาเจอสองรอบ ห่างกันไม่นานแล้วมันเข้ามาในบ้านไม่เคยเข้ามาในบ้านเลย ก่อนหน้านั้นมีไหมปีหนึ่งเจ็ด นะที่เพจดังบางเพจเนี่ยเพจดราม่าน่ะนะเข้าไปบอกไหนบอกว่าไม่เคยท่วมปีหนึ่งเจ็ดไงเคยท่วม เขาบอกว่ามันไม่เคยท่วมเข้าบ้านเขา นะก่อนหน้านี้มันก็เคยท่วมขังถนนแต่แป๊บเดียวมันลดเขาจึงประกาศหาเครื่องสูบน้ำว่ามันหายไปไหน
ค่ะ
เนี่ยฮะ ส่วนคุณศรีสุวรรณจันยาโอ้โหวันนี้มาสั้นๆแต่มาแบบแรงเลยฮะ
ค่ะ คุณศรีสุวรรณเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ อ้างว่าศึกษาน้ำท่วมมากว่า สอง ปี รู้เข้าใจปัญหาดี แต่โทษทีครับ ฝนตกทีไรเนี่ยน้ำท่วมทันที ตกลงเนี่ยพี่เก่งจริง หรือพี่เก่งแต่ในโซเชียล หรือว่าสร้างภาพไปวันๆค่ะ
โอ้โห ศรีสุวรรณจันยา
ซีดปาก
นะ
<laughs>
มาสั้นๆนะแต่มาแบบแสบนะ
ค่ะ
เออก็วิทย์ไปก่อนนะวิทย์ไป
<laughs>
ส่วนพี่แบย่างของผมนะแบย่างแอดเวนเจอร์ซึ่งเป็นเพจที่เขาทำคลิปแบบอารมณ์ขันนะอารมณ์ดีนะแต่เป็นผู้ประสบเหตุด้วย หลังจากที่อัพไปคลิปหนึ่งเมื่อเช้าตอนบ่ายอัพอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ
นั่นคือคลิปนี้นะฮะ นี่คือคลิปใหม่
อยู่ในบ้านของผมเองซึ่งจะต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่คือสวนหลวงหรือ
เจ้าตัวนี่บอกว่ามันอะไรกันวะเนี่ย สวนหลวงหรือสวนน้ำ นะเจ้าตัวบอกนะ
ชื่อหนึ่งว่าสวนน้ำ
เดี๋ยวไปฟังเขาบรรยายนะนี่คือในบ้านของพี่แบย่างนะ
เอาละนี่คือวันที่สองผมมาซึ่งผมต้องบอกก่อน
ค่ะ
และในขณะนี้ผมเดินทางอยู่ในบ้านของผมเอง ซึ่งจะต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่คือสวนหลวง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสวนน้ำเอาละนี่คือวันที่สองสิงหาซึ่งผมจะต้องบอกก่อนเลยว่ามันกี่ครั้งกี่คราก็ไม่รู้ที่บ้านผมน้ำท่วมท่วมเหมือนเจ้าแม่คงคานั้นโกรธบ้านผมมากๆนี่ดูสิ่งที่ทำเอาไว้คราวที่แล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยอ้าวไปดูกันเลย ใครบอกให้ปล่อยปลาเดี๋ยวปล่อย alligator ออกมาเล่นเลยนะนุ่นเป็นยังไง นอนว่ายอยู่บนนั้นเอาละตรงนี้ก็อาจจะดูเหมือนแบบว่า น้ำใส แต่ว่าไม่ใสเท่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วใสกว่านะอันนี้ก็จะมีความเหม็นและก็ดำเป็นพิเศษ จุดพีคอยู่ในห้องไปดู ถ้าผมหายไปเนี่ยคงจะรู้กันใช่ไหมว่าต้องทำยังไงเอาละเปิดประตูเข้าไปดูพร้อมแล้วเริ่มเลย เรียบร้อย สวัสดี สวัสดีสวนหลวง ลาก่อนสวนน้ำโอ้พระเจ้าช่วยนี่มันอะไรกันวันนี้ และในขณะนี้ผมเดิน
น่าสงสารนะ โอ
นี่สไตล์
ทาง
้
แกไง
ค่ะ
คือเจอทุกขนาดนี้นี่ยังมีอารมณ์ขันนะคือแกจะลงเสียงนะทำคลิปแล้วก็เล่าเรื่องขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวดูซอกซอยตามริมคลองต่างๆตอนนี้ไม่ต้องไปคลองนะคลองมาหาพี่แบย่าง
ค่ะ <chuckles>
แบย่างแอดเวนเจอร์แล้วนี่ไม่ใช่ภาพเก่าคลิปเก่านะคลิปใหม่เหตุการณ์วันนี้สดสดร้อนๆแล้วก็คลิปนี้เพิ่งจะอัพเมื่อช่วงบ่ายนี้เอง
ค่ะ
นี่เป็นผู้ประสบเหตุอีกหนึ่งคนนะฮะแล้วที่บอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยปงปล่อยปลานะ จริงๆนี่ไม่ต้องปล่อยนะเพราะว่ามากับน้ำด้วยแล้วไม่ใช่แค่ปลานะฮะใครจะไปคิดไปฝันในกรุงเทพมหานคร มีชาวบ้านนี่แจ้ง พอเกิดน้ำท่วมขังเนี่ยนะเจอมีตัวอะไรบ้างนี่
งู
คุณหมิวเจออย่างนี้แล้วเนี่ยทำไงเนี่ย
วิ่งสิคะ ว่ายน้ำหนี
แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นี่ภาพจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะฮะ
อันนี้ตัวอะไรคะพี่หนุ่ม งูเหลือมไหม
งูเหลือมงูเหลือม
งูเหลือม
นะดูท่าทางแล้วนะ อ่าแล้วเจออะไรอีกฮะ ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับให้นะ
โอ้
อันนี้คือตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ยอมจำนนโดยดุษฎีนะดูท่าทางแล้ว
<chuckles>
อ่าแล้วก็เจอตัวอะไรอีก เจอจระเข้ด้วย
ฮะ อันนี้จระเข้เหรอ?
จระเข้เนี่ยเนี่ย
โอ
ตัวเล็กนะยังเป็นเบ้บีนะ
ค่ะ
นะ นี่เจ้าหน้าที่ช่วยได้หมดฮะ
<chuckles>
นะโอ้โหส่วนศูนย์ไซเบอร์กองทัพบก วันนี้อัปเดตฮะ น้ำท่วม ทหารพร้อมช่วยเหลือ แล้วก็ลงภาพกองพันทหารม้าที่หนึ่งกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านน้ำท่วมขังซอยพัฒนาการห้าสิบสี่เขตสวนหลวงฮะจัดรถรับส่งอำนวยความสะดวก ทหารมีไว้ทำไม
อืม
แล้วก็กองพันทหารช่างที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะฮะ ในแฟนเพจก็อัปเดตภาพเนี่ย นะ วันนี้นะฮะเมื่อเก้านาฬิกา นะฮะ ก็ได้ลงพื้นที่จัดกำลังพลจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัยจัดรถรับส่งอันนี้ซอยรามคำแหงหกสิบนะฮะ นี่ลงไปในพื้นที่ฮะ อ้าวมีอะไรติดอยู่ข้างล่างซ่อมนะอะไรตันท่อล้วงนะ
ค่ะ
โอ้โหในภาวะอย่างนี้นะ นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เป็นให้ทุกอย่าง
แล้วกรมชลเนี่ยแจ้งนะฮะ โฆษกกรมชลรองอธิบดีดรทวีศักดิ์ เปิดเผยว่าเตรียมรับมือกับฝนตกหนักอีกระลอก ช่วงวันที่สองถึงสิบสิงหาฮะ ก็คือตั้งแต่วันนี้นะฮะ แล้วก็กรมชลเนี่ยก็เร่งช่วยระบายน้ำออกจากกทมนะฮะทางฝั่งตะวันออกของกทมก็ช่วยกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้พูดถึงสถานการณ์น้ำตอนนี้ฝนตกหนัก คือฝนตกก็คือฝนตกไม่สามารถหยุดฝนได้แต่ก็ต้องคิดต้องประเมินแล้วเร่งเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนการระบายน้ำการช่วยเหลือการเยียวยา ได้สั่งการไปแล้ว แล้วกทมเนี่ยเคยพูดไปแล้ว มีขีดความสามารถในการระบายเท่าไหร่ฝนตกลงมาเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ ก็ให้วางแผนให้จัดการไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วนายกก็ย้ำฮะว่า เมื่อวานนี้ก็สั่งกำชับเพิ่มเติมให้ทหารเนี่ยไปช่วยกับกทมฮะ
ก็ได้สั่งการไปกระทรวงกลาโหมให้ ร่วมมือกับทางกทมช่วยเหลือกันในการดูแลพี่น้องประชาชนที่มีรถติดรถชำรุดรถไปไม่ได้น้ำท่วมระดับสูง นะก็ให้เพิ่มเติมเรื่องของชุดซ่อมชุดต่างๆไปเพิ่มเติมด้วยโดยขอความมือไปทางกรมอาชีวะของกระทรวงศึกษาด้วย ก็จะช่วยดูเหมือนที่เราเคยทำมันแหละเราก็เคยทำมาทุกปีเนาะ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมจะเสียสละนะเข้าเวรเข้ายามกันจัดจริงๆแล้ว ทุกคนทำเกินหน้าที่เกินเวลาความรับผิดชอบไปแล้วล่ะตำรวจตำรวจ ผัดหนึ่งหกชั่วโมงวันนี้อยู่กันผัดละสิบสองชั่วโมงอ่ะแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมให้กับเขาเลยเพราะมันก็ก็ ต้องเสียสละกันนะเนาะจิตอาสาด้วยอะไรด้วย นะก็ขอให้เข้าใจด้วยความพยายาม ทำทุกอย่างนะเพื่อจะบรรเทาความร้อนประชาชนในทุกมิตินะ ก็ต้องช่วยกันนะความรักความสามัคคีนะสำคัญที่สุดนะครับเข้าเข้าใจซึ่งกันและกันผมขอเพียงเท่านี้เองนะ
นี่คือผู้นำประเทศนะครับก็ไม่พ้นมือที่รัฐบาลต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ทหารแล้วก็หน่วยงานอื่นๆก็ต้องลงมาช่วยกันนะ